สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาพบกับบริษัท AM assets อีกเช่นเคยครับ วันนี้
อีกแล้วครับท่าน
โอ้โห เราทำตามสัญญา
<laughs> ทำตามสัญญาตลอดอะไรนะแปลสัญญาว่าทำอะไรนะ
ขอเวลาอีกไม่นานไม่ใช่เอาจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ไม่ใช่เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโดนรวบอีกแล้ว โอ้วันนี้อากาศโอ้ลมพัดเย็นสบาย
ใช่ เมื่อคืนฝนตกพรำพำเอ้ยพำพำเออ
นะ เออความพำ ย่อยๆ
ไม่แต่เมื่อเมื่อคืนนอนอ่าใช่ฝนตกช่วงนี้ก็เขาบอกพายุเข้าใช่ไหม
นอนสบาย นอนสบายเลย ใช่ครับ
ถึงวันพุธก็ดูแลสุขภาพ
ครับผม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะ
อ่าครับดูแลสุขภาพเงินในบัญชีท่านด้วย
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้สิ้นเดือนแล้ว
<laughs> ใกล้สิ้นเดือนก็ใกล้สิ้นใจ
โธ่ใจนี่สิ้นไปนานแล้ว
<laughs>
วันนี้เราพามาดูอะไรแฟ
โอ้โหฝนฝนลงแล้วนะฝนลงแล้วนะ
ตกลงว่า มิบๆเนาะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้พูดปุ๊บเปียกปั๊บเลย
เราไม่ใช่อาจจะผมทะลุแมสเข้าไป
สวัสดีคุณ คุณทิพาพรด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวรอรอผู้ชมเข้ามาก่อน
ครับสวัสดีสวัสดีพี่กบสวัสดีพี่กบครับผม
นะรอรอ
ครับ
สวัสดีคุณอาริยาด้วยครับ
ท่านผู้ชมเข้ามา
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เขาบอกว่ามีแพมแพมด้วย
<laughs> เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาแป๊บนึง
ครับผม
ก็อ้าวที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคุณยศ
ครับอ่าวันนี้พามาชมที่ดินสวยๆแล้วครับแฟร์เดี๋ยวฝนมาแล้วตอนนี้บอกเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าฝนหยดแล้วตอนนี้
ครับ อ่า อ่าใช่
อ่าวันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆ
ครับ
บ้านคุ้งวารี
ใช่
ครับใกล้ปั๊มปตทบ้านเกาะและเซเว่นบ้านเกาะ
อ่ะ
โอ้สวยๆเลยแปลงนี้นะครับ
ใช่
ก็ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
นะครับหน้ากว้างติดถนนรูปแปลงสวย
ครับ
นะครับ
ติดถนนกี่เมตร
หน้าอ่าหน้าถนนคอนกรีตกว้างห้าเมตรแต่หน้ากว้างแปลงเนี้ยติดถนนเนี่ย
อ่า อ่าลองดูติด
ยี่สิบหกเมตร
ยี่สิบหกเมตร โอ้โห
อ่ายี่สิบหกเมตรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเลยแฟร์
ครับ
แล้วก็ยาวเข้าไปด้านที่ไปชนด้านหลังเนี่ย
ฮะ
ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
โอ้โห
ยี่สิบหกคูณหนึ่งร้อย
เกือบหนามฟุตบอลเลยนะ
ใช่ จัดเป็นแปลงนี้ก็อ่ะเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมว่าฝนฝนมาแล้วตอนนี้
<laughs> อ้าวครับผม ครับ
นะครับอ่าที่ดินแปลงนี้ครับเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับแปดตารางวา
ครับ
นะครับตั้งอยู่บ้านอ่าคุ้งวารีตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ
พวงมาลี ครับ ครับ
์นะครับ
ก็ไกลๆที่นี้นึกอะไรไม่ออกก็ปตท
ครับ
ปั๊มน้ำมันปตท
ครับ
เนาะ
ครับ
บางจากวะแถวนี้
ปตทบางจากเชล
เชลโอ้โห
โอ้โหสามปั๊ม แล้วก็ที่สำคัญแฟร์
ข้างปั๊มเลย ครับ
ทำไมค่าทำเลตรงนี้มันดีเขากำลังทำถนนสี่เลนกัน
อ้าวนี่เดี๋ยวดูโอ้โห
ใช่ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่ภูเขานะ
ท่านงาน
อันนี้เขาสต็อกดินนะสต็อก
<laughs> ใช่ เอาไว้ทำถนนสี่เลนนี่แหละ
มีดินมีหินเนี่ยเขาเนี่ยตรงนี้ก็เขาทำเตรียมทำสี่เลนละด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่
ซื้อตอนนี้ รับต้อนรับสี่เลนได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็แปลงนี้เหมาะสำหรับทำอะไรบ้างแฟร์
ครับโอ้โห
ผมว่าโกดังเก็บของนะ
โกดังที่พักอาศัยนะ
อ่า ครับ
โอ้โหหลายอย่างตรงเนี้ยทำได้หมด
ใช่ ก็ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบทุกอย่าง
ครบครับครบนะ
ครับผมแล้วก็รูปแปลงสวยๆแบบนี้มันจัดจัดการได้ง่าย
ครับ
จะแบ่งล็อกแบ่งแปลงจะจัดสรรกันยังไงมันทำได้ทำได้หลายๆอย่างนะครับ
ได้หมด ครับ ใช่ อ่า
อ้าวเมื่อกี้ฝนตกอันนี้แดดออกแล้ว
อ่าเห็นป่ะ
นะ
บรรยากาศเรา
<laughs>
โอ้โหออกออกเปี้ยงเลย
เนี่ยครับก็เนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ตามก็ตามแนวเขตที่ดินก็จะตามนี้เลยครับแต่
ใช่ใช่
นะครับถนนคอนกรีตกว้างๆครับแล้วก็เนี่ยครับตามหมุดนี้ครับ
นี่หมุดหมุดเรานะ
ใช่นี่หมุดเรา
หมุดตรงนี้เดี๋ยวผมไปเดินไปอีกหมุดหนึ่ง
ใช่นี่นี่นี่หมุดเราตรงนี้แล้วก็จะยาวเป็นสี่เป็นตรงไปหา กำแพงเมทัลชีตด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้จากตรงนี้ไปก็หนึ่งร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็เดี๋ยวให้นาชาแพนไปหาแฟร์ นะครับ ก็จากยอกเนี่ยไปหาแฟร์ก็หน้ากว้างเท่าไหร่นะแฟร์ยี่สิบหกเมตร
นี่ ยี่สิบหกเมตรครับมาตรงนี้ยี่สิบหกเมตร นะ แปลงรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม แบ่งทำได้หลายอย่างตรงนี้
ใช่
นะ ทำเลนี้
ใครกำลังหาที่ดินนะผมว่าโซนนี้ก็ถ้าไม่ก็เนี่ยใครทำที่พักอาศัยนะทำโกดังเก็บสินค้า
ครับ ครับผม่
ตางๆเนี่ย
ได้
เข้าออกสะดวกสบายเพราะก็ห่างจากถนนสี่เลนตัดตรงเนี้ย
ครับผม ครับ
ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรที่จริงอ่ะ
แถวนี้มีพวกไอ้คาลงโคลี่อะไรเยอะด้ว่ย
ใช โกดังเยอะ
ครับ
แล้วก็ใกล้ๆเทศบาลบ้านเกาะมาง่ายๆเลยก็
ครับ
ซุ้มวัดคุ้งวารี
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร
ครับ
สวัสดีคุณแม่น้ำ
ครับ
เอฟ ซี ร้านชิงร้านชิ้นปิ้ง
ครับผม
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
ครับ
ต้องไปแล้วนะชาต้องไปแล้ว
ต้องไปแล้ว
<laughs> สวัสดีนะครับโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวผมจะส่งส่งตัวแทนไปหานะครับพี่นามครับ
<laughs> ก็ใครสนใจเนี่ยเรา
ครับ
ในในคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะเอาเอาภาพมุมสูง
ใช่ภาพมุมสูงเข้าไปแปะไว้ให้แต่อย่างแปลงนี้เนี่ยก็คือเรา
ใช่
ตรวจสอบเอกสารที่สิทธิ์กันมาละก็เป็นนสสี่จอคุดแดงพร้อมโอนเลย
ครับ ครับผม โอ้โห
นะครับปลอดภัยแน่นอนซื้อขายกับ AM assets
ปลอดภัยปลอดภัย ครับ
นะครับ
ราคานี้ก็
เอ้ยยังไม่ได้บอกราคาเลยแฟร์
ครับ
ราคาแปลงนี้
เพียง
หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
พร้อมโอนอีกต่างหากโอ้โห่ราคานี้ว้าวแน่นอน
ใช ครับกับไก่แนวสี่เลนใหม่
ครับแถมแถมสี่เลนใหม่
ใช่
กำลังกำลังจะทำ
โอ้โหแล้วก็ครบหมดนะสถานแถวนี้ก็แหล่งชุมชน
ครับ
นะครับร้านค้าร้านอาหาร กับสถานที่ราชการ
ครับ
โรงเรียนต่างๆครบ
เอาถามงี้ดีกว่าต้องถ้าคนไม่เคยมาบอกว่าไอ้ไอ้บอกที่บอกว่าจะเป็นสี่เลนใหม่นะสี่เลนนี้มันไปไหนไหนได้บ้าง
อ่าก็เส้นเนี้ยก็จะตัดทะลุไปเนี่ยอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยวิ่งเส้นนี้ทั้งหมด
ครับ ก็คือออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายไปอ่าสุโขทัยไปสุโขทัยพิษณุโลกไปอำเภอพิชัย
อ๋อก็เขาเรียกไปตลาดวังกะพีตรงนี้ใกล้ๆ
อ่า ใช่ แยกวังกะพีแต่ถ้าเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยเลี้ยวขวาก็กลับเข้าตัวเมือง
ครับ เลี้ยวขวาครับ ครับ
ก็จากอันนี้ก็จากโลตัสก็สักประมาณอ่ะประมาณนี้ใช่
สามกิโลผมจับไปแล้ว สามกิโลเมตร
แป๊บเดียว
จากโลตัสตรงนี้สามกิโลเมตรแล้วคุณสามารถก็ไปมันจะไปลิงก์กับบายพาสเนี่ยสี่เลนที่เป็นบายพาสที่เขาตัดใหม่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ที่ไปออกตรงม่อนดินแดงนะ
ใช่
เส้นนี้เลย เราถึงบอกว่าโอ้โหราคานี้ รีบเลยดีกว่า
ใช่ผมถึงบอกว่าถ้าเราจะทำเป็นที่พักอาศัยหรือว่าอะไรเราไปเนี่ยไปเข้าออกสะดวกหรือว่าใครจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยถนนคอนกรีตกว้างขวาง
ครับ ครับ เหมาะเลยนะ
ใช่เหมาะมากๆถอยเข้าถอยออกแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ไกลจากถนนหลักอะ
ครับ
ร้อยเมตรอะ
ครับ
หนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวเข้ามาใช่ก็เลี้ยวเข้ามาจากซุ้มวัดคุ้งวารีเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งร้อยเมตรเหรอเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหใกล้มากๆนะ
ใช่ไกลมากๆแต่ตรงนี้ก็จะมีเป็นเนาะเนี่ยโรงเก็บสินค้าโกดังอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกันอยู่
ครับ
นะครับ
ใกล้ๆนี่ก็เป็นร้านเหมือนร้านค้าเลยนะแต่ไม่ใช่นะ
ใช่อันนี้ก็เป็นร้านร้านร้านค้าแล้วตรงที่เราเห็นเป็นเมทัลชีตอยู่ด้านฝั่งเนี้ย
อ่าร้านค้าด้านหน้า ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บของ
อ่า ตรงนี้ก็ทำโกดังได้นะ
ใช่ผมถึงบอกว่าผม อันนั้นก็พักอาศัยนะทำโกดังเก็บของเก็บกระจายเป็นศูนย์กระจายสินค้าก็ได้ผมว่าเนื้อที่กำลังสวย
ครับ ครับ
กำลังพอเหมาะ นะ
สมัยนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรธุรกิจโกดังให้เช่า
ใช่
ก็กำลังมาแรง
เช่าเป็นตารางเมตรใช่ไหมไป
ครับผม
ดูตรงนี้
ตรงนี้ก็เหมาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้หมดเลย
ใช่
จะเดินทาง จะมาจากไหนก็โอ้โหใช่
เป็น center อย่างนี้ดีกว่า จะออกไปพิษณุโลกจะไปแพร่ไปสุโขทัย
ครับ ครับ
ไปเอ่อ ตรงนี้ก็ไปต่างอำเภอ
ครับ
ได้
หรือจะวิ่งในตัวเมืองเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะ
สบายเป็นศูนย์กระจายสินค้าผมว่าเหมาะ
นะ ครับ
ตรงนี้นะ
คุณสีมาศบอกสวยครับสวย
ใช่ สวยครับโอ้โหสวยแน่นอนครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่ <laughs> นี่ก็
<laughs>
นี่ลูกค้าเราเลยนี่
อ่าใช่ใช่
ครับพี่ตุ๊กตาสวัสดีนะครับโครงการ Modern My Home
ครับ อ่า
นะครับรอรอรับเอไม่เสร็จรอรอบริการอยู่
<laughs> เออโห
<laughs> ครับ
ก็ไงก็ต้องฝากนะ
ใช่
ใครสนใจครับที่ขนาด หนึ่งไร่สองงานกับอีกแปดตารางวา
ใช่
เหมาะทำโกดังนะทำที่พักอาศัยนะแบ่งแปลงขาย
ครับ ครับ
ต้องแปลงนี้เลย
ใช่รูปแปลงสวย
รูปแปลงสวยครับ
ครับติดถนนหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างยี่สิบหกเมตร
ครับ
ลึกเนี่ยประมาณเอ้ยยาวต้องใช้คำว่ายาว
ยาวครับ
ยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ครับ
รูปแปลงสวยๆ
ครับ
นะครับสาธารณูปโภคครบครบ
ครับอนาคตสี่เลนอีกต่างหาก
ใช่ไม่ต้องอนาคตทำแล้ว
ครับทำแล้วทำแล้ว
<laughs> ทำแล้ว
ครับ
คุณแม่น้ำบอกอยากได้บ้านผ่อนเบาๆไม่มีดาวค่ะ
โอ้เดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวมีเลยเดี๋ยวมีเลย
มี มีอยู่นะจัดเต็มชอบแบบไหนชอบอ่าพี่น้ำทักเข้ามาได้เลยชอบสไตล์ไหนเป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านเดียว
อ่า ครับ ครับ
ตอนนี้ทาวน์โฮมเริ่ม
โครงการหลังๆเนี่ย
ทาวน์โฮมมือหนึ่งเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่น บาท
ครับผม
นะครับเป็นราคาพร้อมโอน ลูกค้าเพิ่งจัดโปรโมชั่นของเดือนนี้คือพร้อมโอน
ฮะ
ถ้าอิฐล่างซอยห้า จัดสินเชื่อได้หนึ่งล้านแต่เราขายเพียง
อ่า
เก้าแสนแปดหมื่น
โอ้โห แล้วมีไอ้บ้านเดี่ยวเดี๋ยวกำลังจะเข้า
ใช่ บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเจ้าอ่ะรอเจ้าของปรับปรุงทำทรงทำสีหน่อย
บ้านเดี่ยวโครงการล้านหลังนะ ครับ โอ้โหเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมไม่ต้องเตรียมตังค์นะเตรียมตัวเตรียม
ใช่
statement อะไรให้พร้อม
ครับ นี้ดีกว่าก็เอายอดผ่อนง่ายๆไหนๆพี่น้ำเกริ่นมาละ
ครับ ครับ
ผ่อนง่ายๆนะพี่น้ำ แสนละไม่เกินห้าร้อยบาท
แสนละไม่เกินห้าร้อยบาท
ล้านละห้าพันบาท
ล้านห้าพันโอ้โห
ล้านละห้าพันบาท
นี่ถูกกว่าผ่อนมอไซค์เอ้ยผ่อนผ่อนรถยนต์เลยนะ
โอ้โหถูกมากแฟ
<laughs> ใช่
แล้วอันนี้คือดอกเบี้ยในตัวบ้านล้านหลังนะ หนึ่งจุดเก้าเก้า
ครับ
ของธอส
โอ้โหถูกอีก
ผ่อนถูกมาก
ใช่
ผ่อนถูกมากดอกเบี้ยคงที่เจ็ดปีอะ
คือคือพูดงี้ในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
ใช่
ดอกเบี้ยตัวนี้ถูกที่สุดแล้วตั้งแต่เราเจอมานะ
ใช่ ใช่ใครที่กำลังเช่าบ้านเขาอยู่หกพันเจ็ดพันนะ
ใช่
ผมบอกเลยซื้อเป็นของตัวเองช่วงนี้คุ้ม
ค่ะคุ้ม
ล้านนึงผ่อนไม่ถึงห้าพันบาทอะแฟ
ใช่ใช่
หาที่ไหนได้แล้วฟรีทุกอย่างฟรีค่าจดจำนองฟรี
ครับ
เอ่อค่าประเมินนะ
ครับ
ครับ
ค่าโอนก็มีช่วยนะ
ค่าตอนนี้มีช่วยค่าโอน
ใช่
ค่าจดจำนองก็ช่วย
น่ะ อ่ะก็
คุณแม่น้ำบอกอยากได้บ้านเดี่ยวฮะ
จะ โอ้ยได้คนเดียว
บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอสัก ประมาณ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไม่เกิน
ประมาณหนึ่งเดือน
ไม่เกิน
ครับตอนนี้เจ้าของกำลังปรับปรุงนะปรับปรุงอยู่
กำลังคุยคุยกันอยู่ครับ
ครับผม
ก็ เตรียมตัวให้พร้อมเลย
ใช่
คือสมัยก่อนนะผมต้องบอกว่าการที่พูดว่าโอ้ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเนี่ยมันดูไกลตัว
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ครับ
มันใกล้ตัวเราคือมันอยู่ในตัวเราแหละของทุกคน
ที่จริงมันคือปัจจัยสี่นะแฟ
ใช่
นะที่พักอาศัยนะ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วก็ใครที่อยากลงทุนนะ
อ่า อ่า
ตาม AM assets ไว้ผมรับรองรับประกันเลย ไม่มีผิดหวัง
ใช่
โอกาสเป็นสำหรับคนพร้อมอย่างที่ผมบอกมีที่ดินสวยๆสำหรับการลงทุน
อ่าใช่ ครับ
มาให้เลือกมาให้ต่อยอดทางธุรกิจครับ
ซื้อไปทำอะไรต่อมีเลย
ใช่
ครับ
ซื้อกับเราไป
ครับ
แบ่งแปลงเสร็จทำอะไรเสร็จเราเป็นคนซื้อมาฝากกับเราขายก็ได้ต่อคุณไม่ต้องอะไรรอรับเงินอย่างเดียว
โอ้โห ใช่ ใช่
นะครับ
สบายสบาย
ใช่อย่างแปลงนี้อย่างที่ผมบอก
ครับ
เดี๋ยวเผื่อใครเพิ่งเข้ามาชม
ครับ
นะครับแปลงนี้ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับแปดตารางวาอยู่ใกล้
ฮะ
ปั๊มน้ำมันบ้านเกาะ
ครับเซเว่น
ปั๊ม เซเว่น
อ่า
เทศบาลบ้านเกาะ
ครับผม
นะครับอยู่ที่บ้านคุ้งวารี
ฮะ
นะครับกับราคาเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
พร้อมโอน
ใช่
อ่า
คุ้ม
ราคานี้หาจากไหนไม่ได้แล้ว
ใช
พี่ยุ่ภาพรบอกว่าอยากมีหนี้อีกสักหลังครับ
ครับ โอ้โ
โอ้โห
ยกจัดให้หน่อย
ห
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับพี่ถ้าใครรู้จักยกกาแฟดีก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจัดมาให้ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบให้เงินเหลือๆไปเลยดีกว่า
ใช่ มีข้ออยากได้ข้อเสนอแบบไหนเข้ามาคุยกัน
<laughs> อ้าวใช่
อย่าเพิ่งไปบอกว่าเอ้ยพี่ทำพี่กู้ไม่ได้หรอหรือว่าไงเข้ามาคุยกัน
ครับ
อะไรตรงที่จุดไหนที่ยกกาแฟช่วยได้
อ่าพร้อมพร้อมพร้อมเสมอพร้อมเสมอ
ช่วยกันเต็มเต็มที่ ใช่ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะให้คุณยศ
อย่าง ครับ
ฝากที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อให้หน่อย
ครับก็ติดต่ออยากได้ในบ้านและที่ดินสวยๆจังหวัดอุตรดิตถ์ครับติดต่อ
ครับ
AM Asset ครับ
ครับ
โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง สอง
ครับ
สำนักงานครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ครับ สี่ ห้า หก ครับก็ยินดีให้บริการก็สำนักงาน อ่าอยู่ตรงแยกบ้านเกาะครับติดกับคลินิกแพทย์ทหาร
ครับ
อ่า
หน้าโรงแรมฮอบบี้
หน้าโรงแรมครับพี่ยังเยื้องใหญ่แอร์
ครับ ครับผม
นะครับหาไม่ยากครับหรือไปไม่ถูกหรือว่าไงก็ให้เราปักหมุด
อ่า
หรือไงก็บอกได้
โทรมา inbox มาได้
ใช่
และยังมีช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น
ครับ
YouTube
ครับ
นะ Facebook ที่ท่านกำลังรับชม
ครับ
แฟนเพจ Facebook แฟนเพจพิมพ์ A message ภาษาอังกฤษเข้าไป
ครับ ใช่
ไปติดต่อเอ้ยไปติดตามให้ทุกช่องช่องทางเลย
ใช่
เพราะว่าโอกาสในการลงทุนนะ
ครับ
นะจะได้เปิดโอกาสสำหรับคุณ
อ่า
น่า
ก็โอกาสมี ใครอยากลงทุนนะช่วงนี้
ครับ
เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนแล้ว
ถูกต้องครับ ดอกเบี้ยถูกมากนะ
นะครับ ถูกมากนะครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ถ้าใครต้องการ ที่ที่จะพักอาศัยนะทำโกดังนะ
ครับ ครับ
หรือว่าจะ ซื้อไว้ทิ้งไว้เก็งกำไร
อ่า
เพราะว่าสี่เลนกำลังจะมา
อัน ครับสี่เลนเสร็จ
ครับ
ราคาไปอีก
ราคาก็จะขึ้นอีก
ใช่
ก็ต้องแปลงนี้เลยครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ บริษัท AM assets ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
วันพุธเราจะไปที่ไหน ติดตามให้ดีนะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็น
มือหนึ่งสวยๆเลย
มือหนึ่งด้วย มือหนึ่งด้วย
ครับ
ที่อยู่อาศัยมือหนึ่งสวยๆเลย
ใช่แล้วก็จัดเต็มเงินเหลือ <laughs>
ครับผม ก็ไปติดตามครับ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับ ฝากติดตาม AM assets กันด้วยครับ
ครับผม
แต่ถ้าอย่างไงก็แปลงนี้ครับ ผมว่าสวยๆครับ แปลงนี้
ใช่ใช่สวยสวย
ครับผม